เราเมื่อยหั่นล่ะพอเราขับผู้เดียวนี่บ่กับให้พ่อขับให้ครับ
ป่ะ
เจพ่อ
อืม
เจเอาลูกมานั่งมานั่ง
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งนั่งนั่ง ใหญ่ของกันน้องเปาพี่หมอดโทรมา
อันเจ้าเจ้ามาทางไหนมาทางช่องสามหมอไอช่องอันนั้นบ่
อ๋อปอมาพูนมาทางมันแพงเขามันจะเขาครับ
โอ้เอาออกมาเส้นนี้เลย
บ่
แม่นเขาทายืนมาพูน
เนี่ย
ช่องฝางนี่บ่
มาหอดแล้วพี่น้องมาหอดแล้ว
เออ
ตลาดเช้าอันนั่นเด
ฮัลโหลจ้าอยู่ไสฮอดแล้วจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าน้องเปามาฮอดแล้ว
มากินสมหัวดิ หิวถ้าได้กินข้าวอยู่
มาหนึ่งเขาไว้ให้อยู่
อืม
นั่นล่ะ
จ้าน้องเปามาฮอดแล้ว อยู่นะดุน
โอ้
อ่าถ้าได้ฮอดง่ายดอก
มา
ไม่ถึงแล้วถ้านาดูนไม่ถึงแล้ว
เออ ปล่อยเราให้อยู่หั่นล่ะ
ไม่ต้องมา
เจ้าอยู่นั่นล่ะสัน
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเข้า
บ่แม่นมันต้องมาอยู่แล้วมันต้องมางานอยู่แล้วล่ะ
เข้ามันจาเลย
แล้วก็ปล่อยมาโลด
ฮะ
มันมันมันอันเราห่วงล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่
งานน้องเปานะพี่น้อง
น้องตาลไปไส
จ้าน้องเปา
น้องตาลไปไหน
ครับ อยู่ไหน
เราบ่ทันมาฮอด
เอามา
อยู่นาดูนอยู่
หาหาแกนั่งรถพ่อ
เราอยู่พี่เขาสิเย็นกว่าดิ
อันนี้
จ้าทั้งนี้สิเย็นกว่าเพราะว่า
น้องเปามา
อ่าตรงนี้เย็นลมลมเข้าช่องนี้
ลมพัด
มาหันเมื่อกี้เลยจ้ะ
ลูกตาลไปไหนลูกตาล
เขาบอกว่าท่านมาหอด
อ่าคือเราได้ติดแอร์นอนเย็นดีแท้
ยัง ยังเนี่ยเด้เขาคุยกันอยู่ว่าว่าอยู่อันนา
บ่จ้ะใส่บ่ได้จ้ะ
เอาคือห้างเดี๋ยวครับ
ดูน
อันใส่พันได้จ้ะเพราะว่าอัน
ไม่เหรอ
สายไฟมันน้อย
สายไฟบ่มีจ้ะจ้า
อ๋อ ครับ เอาไปตีไปใส่ตีไปพุ่น ไปหน่อย
เอาเจ้าเจ้าบ่มาแม่นบ่เนี่ย
มาเพราะว่าเราค่อยๆขับไป
อ๋อแต่ว่า อ๋อจ้ะเราบอกว่าเจ้าของอย่าลืมไปเก็บบักม่วงไปกินน้ำ
โอ้ว่ายากกับบักม่วง
เพิ่นเพิ่นเพิ่นจะเข้ามานี่บ่
เข้ามาจะบ่รู้สิฮอดยามใด
เออแล้ว
อ๋อ
ย้ำไปกับน้ำนั่นแหละแล้วมันบ่ต้องเฝ้า
จ้ะ เดี๋ยว หาแนวกินสู้น้องกินข้าวก่อน
หาแม่น้องว่าท่านได้กินข้าวได้น่ะ
ไม่ได้กินครับผมว่ามันจะมากินสมหัวอยู่นี่
ผมจะสมหัวสมหมูเพิ่นไปให้อยู่ปุ่น นี่ค่ะของน้ำทั้งพุ่นเด้อจ้ะพ่อจ๋า
เก้าอี้สีเขียวอยู่แต่
ครับ
ของพุ่นเด้อจ้ะส่วนลูกตาลอยู่พุ่น
สาวลูกตาล
อยู่กับอ้ายอยู่พุ่น
ตั้งทั้งนี้มันสิเย็นกว่าทั้งนั้น
ไปไหนคุณไปเฮ็ดหยังอยู่พุ่นล่ะ
นอนเล่นอยู่บ้านหน่อย
ไปอยู่บ้านน้อย
ไปบอกไปนอนเล่นบ้านน้อยน้ำนองติล่ะ
อ๋อครับกินข้าวก่อนครับ
สบายสบายอาบน้ำอาบท่าไป
ตาบ่เห็นหนีเด้อ จ้ะอีกตัวมานั่ง
จากนี้ก็ห่างจากงานประมาณห้าสิบกว่าโลเหมือน ห้าสิบหกโล
เอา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 ที่สะดวกเจ้าของบ่ต้องบีบเจ้าของ
แม่นอันตรายอันขี่มาฝืน นาดุนไกล
อีกใจอยู่เลยจะสิฮอดยามใด
นาดุนไกลอยู่ครับ
นาดูน
นาดูน
นาดูนบอระบือ
ไม่นาดูน
นาดูนมันบลบือนาดูน
ก็สารคามแหละ
สารคาม
นาดูนสารคาม
สารคาม
ไกลจากบลบืออยู่
มานี่มาพี่เปาถามหามา
มานี่เร็วๆลูกตาลมานี่เร็วๆมาหาแน่นี่
แต่ว่าอุ่นยังอุยุอุยุแม่พี่เปาจะมาหาหน่อยนี่เหรอ
เออเออใช่นาดูนใกล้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 ๆบรบือแหละอ่ะวาปีอ่าถูกต้อง
ใกล้ๆวาปี ลัดไปดอวาปีรัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกเครื่องนึงเครื่องนี้มันบ่ชัด
ลัดไปอันกระบือก็ได้
แมน
เดี๋ยวคอยโทรหาใหม่ เครื่องนี้มันบ่ชัดกล่องมันบ่ชัดไหมเถอะ
นะ เราตามแล้วแหละ
เอาที่สันเอาชัดกับชัด
หืม
อุยุอุยุมาแล้วพุ่นน่ะ
เนี่ยง
อืมยังอีกอ่ะอื
<laughs>
มยังยังล่ะเนี่ยก็ได้
ถ่าย
ผู้พันอ่อนอัว
พูนถ่ายอั่งเปานู่น
เอาอีกแล้วฉายามาอีกแล้วผู้พันอ่อนอัวผู้พันอ่อนอัวอะ
โอ้ย ฮะ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านซุปเปอร์สตาร์ สวัสดีครับผม
บ่ทันเนี่ยมาดิ
เพื่อนมา
อยู่ไสเดี๋ยวนี้อยู่ไส
ชูมาจากนานแล้วเนาะ
ครับครับมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งและล่ะ
อ๋อครับผม
ท่านอยู่ไสเดี๋ยวนี้อยู่ไส
โทษนะโทษนะ
เดินทางหอดอำเภอนาดูนครับ
อำเภอโอ้ยอำเภอนาดูน
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะพี่เปากันเลย
สวัสดีค่ะไปใช้มากก่ะ
เรียกนาดูน
ประมาณอีกสองชั่วโมงพุ่นละท่าน
ฮะ
ไปเรียนอยู่ของม้าจ้าเด้อลูก
ไปเรียนอยู่ผู้เดียวเตี๋ย
ไอ้นิวจ้า
เอาบ่ต้องบ่ต้องฟ้าวขับรถดีๆเด้อท่านเด้อระมัดระวังสงกรานต์รถมันหลายครับท่าน
กับไอ้นิวจ้า
สวัสดีไปออกมาแน่อันเปียว
นาดูนผ่านแล้วก็บ่ได้ไหว้
หืม
อืม
บ่บ่ได้ไปไหว้พระธาตุนาดูน
น้องไปกันมาสิ
ลงไปกับมา
เมื่อ
น้อง
ครับ
กี้แล้ว
ไปกันมา
ไปเดียดอยู่
น้องไปกันมาค่ะ
อืม
มี
อาจูกินข้าวยังครับสวัสดีครับสวัสดีเอฟ
เรียบร้อยครับ
ซี ของ
เรียบร้อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่กำลังดูกำลังชมอยู่ในช่องของน้าชูชาแนลนะครับ
อ่า
อืม
กับหมวดพรคุณเดชเพชรบ้านแพงพี่น้องเอ้ยเดินทางสภ.นาดูน
ตื่นสวย ตื่นสวยสัตว์เปา
เออ
เรื่อยๆเดินทางมาจากอำเภอ
สภาพยังบ่ทันได้มาฮอดอยู่
จ้ะว่าเป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
โพนทรายจังหวัดร้อย
เอาเป็นบ้านเจ้าของไปโหลดว่าต้องมาคิดอะไรเป็นเจ้าภาพ
บ่เป็นหยัง
อืม
สวัสดีจ้าท่าน
อยากนอนแจใดอยากนอนมุมใดก็ไปหานอนเอา
ช่องแย้นุ่ยหัวล้านจ้า
บ่ข้อยนึกว่าแต่
เยอะหน่อย
ข้อยนึกว่าแต่อ้ายมาฮอดก่อนเด้เห็นออกมาก่อนเนาะ
เออ
อืม
ป้าก็แวะบ้านแพงอาบน้ำจนแล้วแล้วจังอันจังออกมา
เนี่ย
แค่แน่ว่าพ่อขับรถให้ก็เลยแบบนั้น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตากันลูกตาจ๋าสวัสดีค่ะตา
ถ้าอยากฟังกับว่าอัน นั่นดอก
สวัสดีครับอื
กันสวัสดีจ้า
เรื่อยเนาะ
ม
อังเปาหากินข้าวกินน้ำเด้อนะชูน้ำเด้อ
ครับครับอ้ายครับบ่ยากบ่ยากบ่ยาก
เป็นบ้านตัวเองไปเลยอยากกินอย่างคุณเดี๋ยวน้องใหม่ผุนก็มีผุน
แล้วก็นอน นอนพักสักวันก็ได้ดอกเกิน
มีแกงมาให้บ่
บ่ท่านแกงแล้ว
หน่อยนึงมัน
บ่ได้แกง
แกงแกงบ่สัตว์กินบ่
บ่สม บ่ขออย่างเดียวขอสมงัวแล้วก็ตำบักหุ่งได้บ่
ได้
เออ
บ่ได้ยาก
อังเปา
นั่นล่ะครับทอดไข่เจียวเป็น
เดี๋ยว
ไปฟันก็
ซั่นครับ
เดี๋ยวน้าชูจะพาไปนั่งกินมะม่วง
แค่ไหนล่ะ
ไปเอา
คาต้นเลย
ไอ้น้ำบอกมาไป
แม่นบ่ครับ
ยังจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้
โอเคอ่ะเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ
รอน้ำแข็งรอน้ำแข็งอยู่น้ำแข็งบ่ทันมาส่งเตยอยู่เขาอยู่บ้านของขันอยู่
ก็เมื่อกี้เขาโทรหาเขาโทรหาคนในบ้านเขาโทรหาพี่เขาว่าเขาจะมาส่งน้ำแข็ง
อ่า
โทรหากันหรือยัง
โทรหาแล้วโทรหาแล้วเพิ่นบอกว่าตอนนี้เพิ่นอยู่หนองคันอยู่
โอ้ผมคือดกแต่ว่า เนาะ ผมดกทำไม
เอาโอเค
โอเคครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาแต่งหาข้าวข้าวให้น้องกินข้าวก่อน
เออเดินทางเลย
จ้าจ้าจ้า โอเคโอเคจ้าโอเคโอเคเนาะ
นะคะ
อ๋อนี่นี่คุณพ่อคุณพ่ออังเปาป่ะ
ตำตำ
พ่อแม่นครับพ่อ
ครับผมพ่อ
โอ้
ตำ
สวัสดีครับยังหนุ่มอยู่เลยครับนี่
ตามมาอุ่นก่อนนอนดูได้เลยครับผม
ห้าสิบหก
ฮะ
ห้าสิบหก
ป้า ยังหนุ่มอยู่เลยครับ
พ่ออังเปาด้วยจ้ะเด้อพ่ออังเปาสวัสดีค่ะคุณ
อืม
ครับผมสวัสดีครับ
พ่อ
ไทย
จ้า
ยังหนุ่มอยู่เลย
กดกดไทยแหม
ผมผมหาสิบผมหาสิบเก้า
ไทยยัง
แต่หกสิบแล้วเนี่ย
โอ้ย
ดีครับพี่น้องอีที่สอง
สรุป สรุปแล้วก็คือผมเนี่ยเป็นพ่ออังเปา
แมนครับ
เพราะว่านุ่นห้าสิบหกใช่ไหมผมห้าสิบเก้าป้าลูกไส้เท่านี่
ถูกใช่แล้ว
ใช่
ลูกไส้แล้วเออจ้ะ
น้องน้องตาลมานี่เร็ว
จ้ะ
ปู่อังเปา
อะไรนะ
เป็นปู่
มานี่เร็ว
อ่านแล้วโอเค
มาเร็ว
คอยนี่ว่า
แม่
โว้ยเจ้าก็เป็นยาพูดแล้วเป็นยาอังเปาพูดแล้วเจ้าอ่ะ
ไปดูที่ปลายที่ที่ปลาย
เกิดก่อน
ฮะ
เนี่ยไปเรียกที่ปลาย
พ่อก็ต้องเป็นปู่สิคะ
เออเออบ่
เออดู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 
ไปอยู่ข้างในนอนไม่ลุกเลย
พ่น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  ตี อะไรเอ่ยติงติงเตติง
ไปเราไป
ติงติง
ตาล
แทนแทนแทนโอ้
พี่เปาให้หนู
ซื้อจักรยานมาให้สีชมพู
ขอบคุณค่ะ
เพิ่งจอดซื้อเมื่อกี้นี่ไปหาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้เลย
ขอบคุณค่าก่อนเร็วๆ
ป้าสีคนมากความเด้สีชมพูน่ะ
อืม
ก็อ๋ออีหลีเตะ
จ้ามันมาสีชมพูได้เปล่า
เลาะมาจากตาพุ่นอ่ะ
เขาพ่อรู้
อุ้ย
มัก
มาได้อยู่นี่
อีหลาได้สีชมพู
สีชมพู
โอ
นี่พอดี้กับของเลยนี่
ย
เฮ้ยขอบคุณ
เออ
นั่นนั่น
ค่ะพี่เปา
ขอบคุณ
นั่น
ขอบคุณสวยๆค่ะขอบคุณพี่เปา
ขอบคุณค่ะเร็วๆโอ
ขอบคุณที่ก้มหัวด้วย
โอ้ยยิ้ม้ยิ้มยิ้ม
ย
เออ
เอาลองเอาลองปั่นดูซิได้ไหม
อ่ะขอบคุณก้มหัวสวยๆลูก
ลองสิลองสิผ่านได้ไหม
เอาลองปั่นดูดิ
เลย
เร็วๆ
อาจับเอาลูก
อาย
เอามาจับเอา
จับเอา
ไปจับเอาไปลูกไป
ก่อน
ไปไปกับแม่
ไปจับก่อนไปจับเอาก่อน
ไปมามาลูกมา
จับเอาก่อนอยากอาย
อยากเบิ่งน้ำแม่
ดีใจมากเลยอาย
อามาเดี๋ยวแม่จับให้มา
เอามามาลูก
เอาเอาเอาขึ้นเบิ้ง
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ปอ
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีด้วย
อืม
ตึงตึง
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ตึงตึง
อ่าเร็ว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 
อ่าขึ้นอาเก็บว่าแกล้งนะเอาขึ้นเอาลองลองลองปั่นเบิ้ง
อ่ะขึ้นขึ้น เอาปะแกะ อ่ะขึ้น เอาปันมึงดูอ่ะ
ปันลูกปัน
พอดีนะเนี่ยสวยด้วยเนี่ย
อุ้ยสีชมพูงาม้พ่อ
เอ ยพี่เปาจักรยานมาให้น้องลูกสาวพี่น้อง
เนี่ยป้าขึ้นมาเหมาะ ทอเพิ่นพอดี
เออพอดีเลย
ขึ้นมาทออย่างของพอดีเออ
เอาละลองปันมึงดูลูก
มันปั่นเป็นไปหลายพี่
ปันไปแล้วค่ะปันไปแล้วไป
มันเป็นแล้ว
อืมเอา
เอาปั่นไป
ไปเลยลูก
ลูกผสมให้ลูกอยากจะไปแกะถุงยางออก
อือหือโอ
ว่าต้องแก้มันดิเก่า
ป้าด้คือมันคักว่ะ
โอ้ยสีชมพูมันมากหลาย
เออ
ไปจักรยานแล้วพี่น้อง
เออพอดีไหมพอดีไหม
อ่า กำเบรกนิดนึงเบาๆกำเบรกเบาๆลูก
พอดีเลยเนี่ยไว้ขี่สงกรานต์เลยนี่สีชมพูด้วย
เออขนาดยังไม่ได้
เออ
ยังไม่ได้ตั้งเบาะตั้งอะไรใหม่เลยพอดีเลย
ใช่ไม่ได้
พอดีขนาด
อืม
ตั้งบอก
อ่ะขอบคุณ
อืม
กินเจ๊กยังไม่หายเลยลูกเนี่ย
อืมสุดยอดเลย
เออยังแกะยังอะไรเลย
ขอบคุณ พี่อั่งเปานะครับผม
มาบักหลายล้านนี่เพราะว่าเขาวันหยุด
ขอบคุณพี่อังเปาแทนน้องลูก
อืม
แต่ว่าข้างในรกมาก
ตาล
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณน้องเปาจ้ะขอบคุณน้องเปาจ้ะ
เนี่ยน้องปายก็มา สวัสดีขอบคุณครับยินดีครับ
น้องปายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก
อ้าว โอ้โถใครเนี่ยโอ้โห
อ๋อน้องไปกับมาพี่น้อง
ใครไปนั่งแอบอยู่ในลืบ
สวัสดี
หายมาใส่ไผ่
สวัสดีสวัสดีแบบ
สวัสดีสวัสดีแบบอยู่ในรถนี่แหละ
อ่ะถือจับจับเอารถหนูลูกไป
อ๋อเห็นนั่งอยู่ว่า
ไป
ไปไปลง
เป็นผู้ใดพี่น้อง
โอ
รถไป
ที่แท้น้องไป้
เข้าร่มก็ได้เอาไป
ย
จ้าน้องไปกับ
เข้าร่มไปก่อน
เข้าไป
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าร่มไปก่อนนะ
เป็นไทยผิด
ไปละไปละไปละน้อง
อ่าเอานี่
อาจจะปิดแล้วให้น้องปายลงมาดีกว่าอันนี้
อ้วน น้องอ้วนก็ไปแล้วจ้
เออใช่ใช่
มัน
า
ไป
ห่อนครับผม
จ้า
ไปลงมาไปแล้วแล้ว
มึงรู้ไผได้เอาน้ำก้อนมาใส่เอาเด้อน่ะอ้ายเจ้าเบิ่งดู
ครับ คลิปนี้ก็น้องอั่งเปา
จาน
ได้นำจักรยานมามอบให้กับ
ป้าก็หลายๆเทก่อนกันแล้วอ้ายเทใส่
น้องลูกตาลครับ ครับคลิปนี้กลับลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ